สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มด้วยการปรีซีซั่นซึ่งต้องบอกว่าถ้าจะไม่พูดถึงทีมนี้เลยก็คือไม่ได้นะคะ นั่นก็คือปืนใหญ่อาร์เซนอล เพราะว่าพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะคะ ในช่วงของการปรีซีซั่นแล้วก็นัดล่าสุดในการปรีซีซั่นก็คือการทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาในการเจอกับสิงห์บลูเชลซีค่ะ เกมนี้นะคะเป็นการเจอกันในช่วงของเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ พวกเขาสามารถรัวถล่มเชลซีได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ด้วยกัน รวมถึงนักเตะคนสำคัญนะคะ ที่เพิ่งย้ายมาใหม่อย่างกาเบรียล เฆซุสค่ะ ก็ยิงประตูประเดิมประตูแรกให้กับทีมได้ด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประตูที่ สี่ นับตั้งแต่การย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยค่ะ ข่าวต่อไปยังคงอยู่ที่เรื่องของการพรีซีซั่นนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าจะไม่พูดถึงก็คือไม่ได้เลยนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีผลงานที่ดีในช่วงของการพรีซีซั่นนั่นก็คือปีศาจแดง ManchesterUnited ค่ะ เมื่อวานนะคะปีศาจแดง ManchesterUnited ได้มีการลงอุ่นเครื่องกับทางด้านของแอสตันวิลล่าในช่วงของหัวค่ำเวลาบ้านเรานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้ค่ะปีศาจแดง ManchesterUnited ทำได้เพียงแค่เสมอแอสตันวิลล่านะคะ เกมนี้ต้องบอกว่าเกือบจะชนะอยู่แล้วค่ะ แต่ไปโดนยิงนะคะในช่วงท้ายเกมค่ะทำให้จบเกมนะคะปีศาจแดง ManchesterUnited เสมอทางด้านของแอสตันวิลล่าในเกมอุ่นเครื่องนะคะ แต่ถึงอย่างไรค่ะ ก็ต้องบอกว่าปีศาจแดง ManchesterUnited นะคะมีผลงานที่ดีนะคะ เพราะว่าจากการลงเล่น สี่ เกมนะคะในช่วงของการปรีซีซั่นพวกเขาสามารถเอาชนะได้ถึง สาม เกมนะคะ แล้วก็ยังไม่แพ้ใครในเกมปรีซีซั่นด้วยค่ะ ถือว่าเป็นการประเดิมสนามที่ดีเลยนะคะสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์เมื่อวานเขาลงเล่นให้กับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับบาเยิร์นมิวนิกค่ะ เกมนี้นะคะมีประตูเกิดขึ้นเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นประตูชัยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามาจากเออร์ลิงฮาแลนด์ค่ะที่ยิงประตูให้กับทางเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะ เกมนี้นะคะเป็นการอุ่นเครื่องที่ทั้งคู่นะคะได้ลงเล่นเพียงแค่ครึ่งละ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเนื่องจากว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยค่ะ ข่าวต่อไปไปที่เรื่องของหงส์แดง Liverpool กันบ้างค่ะ ข่าวข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ดับฝันของแฟนหงส์แดงเลยนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านของเยอร์เกนคล็อปค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Sky Sports นะคะว่าหงส์แดง Liverpool นะคะจะไม่มีการเสริมนักเตะแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขามีทีมที่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าจะมีการเสริมทีมนะคะจะมาจากการที่มีการเสียนักเตะคนใดคนหนึ่งไปนะคะ หรือมีนักเตะคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย